มีเพื่อนท่านหนึ่งสอบถามมาว่า ถ้าสาย L มีไฟรั่ว แล้วสามารถสลับเอาสาย L มาเป็นสาย N ได้ไหม จะได้ไม่มีไฟรั่ว เพื่อนท่านนี้บอกว่าเบื้องต้นเนี่ยเช็คดูแล้ว น่าจะเป็นวงจรย่อยของแสงสว่างที่มีไฟรั่ว เดี๋ยวมาดูกันครับว่ามันสามารถสลับได้ไหม แล้วมันจะมีไฟรั่วอีกไหม ถ้าสลับสายแล้ว เบื้องต้นต้องมาทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าระบบไฟฟ้าในปัจจุบันนี้เป็นระบบไฟฟ้าที่มีการต่อลงดินของสายนิวทรัลด้วย ก็คือสายนิวทรัลที่หม้อแปลงไฟฟ้าเนี่ยมีการต่อลงดิน แล้วที่ปลายสายก็มีการเอาสายนิวทรัลต่อลงดินด้วย แล้วตามอาคารบ้านเรือนต่างๆ ก็มีการเอาสายนิวทรัลต่อลงดินอีกหลายจุด ดังนั้นก็จะมีหลายเส้นทางมีหลายช่องทางเลยครับ ที่กระแสไฟฟ้ามันจะสามารถไหลขึ้นหลักดิน แล้วไหลกลับไปหาแหล่งกำเนิดของมันได้ แหล่งกำเนิดของมันก็คือหม้อแปลงไฟฟ้านั่นแหละครับ เมื่อมีการเอาสายนิวทรัลต่อลงดินน่ะ พื้นดินกับสายนิวทรัลก็จะมีศักย์ไฟฟ้าเท่ากัน แต่สายนิวทรัลในจุดอื่นๆเนี่ย หลายจุดก็จะมีศักย์ไฟฟ้าสูงกว่าพื้นดินนะครับ เมื่อสายนิวทรัลตามอาคารบ้านเรือนต่างๆ หรือสายนิวทรัลในแต่ละจุดเนี่ยมันไม่ได้มีศักย์ไฟฟ้าเป็น0โวลต์เมื่อเทียบกับดิน คือยังไงสายนิวทรัลเนี่ยมันไม่เป็น0โวลต์เป๊ะๆอยู่แล้วครับ เมื่อเอาไปเทียบกับพื้นดิน ถ้าสาย L มันรั่วอยู่ แล้วสลับเอาสาย L มาเป็นสาย N น่ะ โดยที่ไม่ได้ตรวจเช็คให้มันเจอว่ารั่วตรงจุดไหน ไม่ได้ซ่อมสายไฟ ไม่ได้เปลี่ยนสายไฟ แล้วสลับเอาสาย L มาเป็นสาย N เลยเนี่ย ถามว่ามันจะมีไฟรั่วอีกไหม ต้องทำความเข้าใจด้วยนะครับว่าถ้าสายนิวทรัลมีความต่างศักย์ทางไฟฟ้ากับพื้นดินน่ะแล้วสายนิวทรัลชำรุดอยู่ แล้วส่วนที่ชำรุดแตะอยู่กับโครงสร้างของตัวบ้าน ซึ่งตัวบ้านก็จะมีศักย์ไฟฟ้าเทียบเท่ากับพื้นดินนะครับ เพราะว่าโครงสร้างของตัวบ้านเนี่ย มันเชื่อมต่อถึงพื้นดินอยู่ ถ้าสายนิวทรัลมันมีศักย์ไฟฟ้าสูงกว่าพื้นดิน กระแสโหลดในสายนิวทรัลก็จะไหลผ่านโครงสร้างของอาคารลงพื้นดินได้นะครับ การสลับเอาสาย L มาเป็นสาย N ก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะครับ ถ้าสายนิวทรัลยังมีความต่างศักย์ทางไฟฟ้ากับพื้นดิน ก็ยังมีไฟรั่วจากสายนิวทรัลลงดินได้อยู่ดีครับ ก็ยังมีความเสี่ยงที่จะเกิดอัคคีภัยได้ครับ เพราะโดยปกติแล้วเนี่ยถ้ามีการต่อโหลดเนี่ยในสายนิวทรัลก็จะมีกระแสไหลด้วย ถ้าสายนิวทรัลมีความต่างศักย์ทางไฟฟ้าแล้วมันชำรุดเนี่ยกระแสไฟฟ้ามันรั่วลงดินได้อยู่แล้วครับ สิ่งที่จะทำให้กระแสมันไหลลงดินได้มากน้อยขนาดไหนก็ขึ้นอยู่กับความต่างศักย์ทางไฟฟ้าระหว่างสายนิวทรัลกับพื้นดิน และค่าความต้านทาน ของโครงสร้างของอาคารรวมพื้นดินครับ กระแสไฟฟ้าจะไหลลงดินได้มากน้อยขนาดไหนก็ขึ้นอยู่กับ2องค์ประกอบนี้ครับ ถ้าสาย L มีไฟรั่วเนี่ยต้องตรวจเช็คให้เจอครับว่ามันรั่วตรงจุดไหน ถ้าตรวจเช็คเจอแล้วก็ ซ่อมสายไฟให้เรียบร้อย ถ้ามันซ่อมได้นะ ถ้ามันซ่อมไม่ได้ก็เปลี่ยนใหม่ทั้งเส้นครับ อย่าไปสลับมันครับ ถ้าสลับมันก็ยังมีไฟรั่วจากสายนิวทรัลได้อยู่ดี ก็มีความเสี่ยงที่จะเกิดอัคคีภัยได้อยู่ดี เพราะถ้าสายนิวทรัลมีความต่างศักย์ทางไฟฟ้ากับโครงสร้างของตัวบ้านเนี่ย มันก็อาจจะเกิดการ spark หรือเกิดการ arc ได้ แล้วเกิดความร้อนเกิดเป็นอัคคีภัยได้ครับ การสลับสายไฟ ไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์อะไรครับ ก็ยังมีความเสี่ยงเหมือนเดิมครับ